ทำไมเวลาเราต่อพ่วงแอมป์จิ๋วหลายๆรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น ZK 6002 ZK HT21 นะครับหรือว่าบางครั้งเราต่อ ร่วมกับ Step Up Boost Converter นะครับทำไมเราไม่ใช้สวิตช์ VIP แบบนี้นะฮะเพราะว่ามีไฟสวยงาม หรือว่าไม่ได้ใช้สวิตช์โยกแบบนี้นะครับ แต่เรากลับมาใช้สวิตช์ซอฟต์สตาร์ทนะฮะเราต่อสวิตช์ซอฟต์สตาร์ทเพื่ออะไร สาเหตุก็คือเวลาเราใช้แอมป์จิ๋วที่มีขนาดกำลังวัตต์สูงๆนะฮะเขาจะกินกระแสเยอะนะครับ และก็กระแสที่ไหลอยู่ในวงจรนะครับ ยิ่งจะผ่านสวิตช์เนี่ยยิ่งสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้สวิตช์ธรรมดานะฮะจะไม่สามารถที่จะทนกระแสได้นะครับ ในบอร์ดสวิตช์ซอฟต์สตาร์ทเขาจะมีรีเลย์นะครับ เป็นหน้า contact คอยตัดต่อขั้วบวกของแบตเตอรี่ หรือว่าจาก switching นะครับ โดยผ่านการสั่งงานจากสวิตช์ VIP ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นสวิตช์โยกนะครับ ก็สามารถที่จะต่อร่วมกับบอร์ดซอฟต์สตาร์ทได้นะฮะ ซึ่งซอฟต์สตาร์ทบางบอร์ดเนี่ยเขาจะทนกระแสได้ ขนาด 100 แอมป์ก็มีนะครับ บางรุ่นนะฮะ เดี๋ยวนะฮะต่อไปผมจะแนะนำวิธีการต่อใช้งานสวิตช์ซอฟต์สตาร์ทบอร์ดนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนนัก DIY มือใหม่ที่กำลังศึกษานะฮะ ติดแล้วนะครับ ในกรณีที่เราใช้แอมป์จิ๋ว รุ่นใหญ่ๆนะฮะอย่างเช่นพวก ZK HT21 หรือว่าจะเป็น ZK as21 เนี่ย เราใช้ไฟเลี้ยงเนี่ย หรือว่ากระแสในที่สูงนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะฮะไฟเลี้ยงสูงสุดที่ 36 โวลต์นะครับแล้วก็กินกระแสก็มีแน่นอนฮะตั้งแต่ 6 แอมป์จนถึง 10 แอมป์ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยสวิตช์ main เป็น สวิตช์ VIP 16 มิลอย่างเช่นตัวนี้นะฮะเพราะว่าเขาจะมีเวลา on เนี่ยก็จะมีไฟในตัวนะครับก็ถือว่าสวยงามนะฮะแต่สวิตช์ VIP นะฮะจะมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่นะครับก็คืออัตราการทนแรงดันเนี่ยอยู่ที่ 12 ถึง 24 โวลต์นะฮะและก็อัตราการทนกระแสอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับซึ่งสวิตช์เนี่ยจะไม่เหมาะกับการใช้งานกับแอมป์จิ๋วอย่างเช่น ZK HT21 ZK AS21 หรือว่า ZK 3002 นะครับซึ่งจะกินกระแสเยอะและก็แรงดันสูงด้วยนะครับเราใช้งานได้แต่จะใช้โดยตรงไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรานำไปต่อโดยตรงเนี่ยจะมีปัญหาก็คือสวิตช์ค้างนะฮะกดไม่ติดนะครับบางทีกดติดแล้วก็กดปิดไม่ได้ หาหน้าสัมผัส contact ของตัวรีเลย์เนี่ยก็จะ spark แล้วก็เสียไปเลยนะครับอุปกรณ์ที่จะนำมาแก้ปัญหาในการใช้งานของสวิตช์ VIP นะฮะก็คือ บอร์ดวงจร soft start นะฮะบอร์ดนี้นะครับซึ่งจะออกแบบมาให้ใช้งานกับ สวิตช์ VP 5 ขาแบบ 16 มิลนะครับ ซึ่งจะใช้ได้ทั้งสวิตช์ VP 5 ขา และก็สวิตช์ปิดเปิด on off นะครับเขาจะมีจุดให้ต่ออยู่นะฮะ จะเห็นว่าตัวบอร์ดนะครับจะออกแบบมาให้มีจุดที่จะเสียบสวิตช์ VP เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ทำการบัดกรีนะฮะ ซึ่งตัวสวิตช์ VP เนี่ยจะไป control การปิดเปิดของรีเลย์นะฮะ ไฟเลี้ยงวงจรหรือว่าไฟบวกจากแบตก็จะถูกตัดต่อด้วยหน้าสัมผัสของรีเลย์ครับ คือผมจะใช้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 21 โวลต์นะครับ มาเพิ่มแรงดันขึ้นเป็น 36 โวลต์นะฮะ มาเลี้ยงบอร์ด ZK-HT213G บอร์ดนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะกระแสเนี่ยจะใช้กระแสสูงนะฮะก็คือ 6 ถึง 10 แอมป์ขึ้นนะครับ แล้วก็พอดีมีท่านผู้ชมนะครับ สอบถามเข้ามานะฮะว่า อยากจะต่อเซตนี้เลยนะฮะ ก็คือมี Step Up 1,200 วัตต์ ZK HT213G แล้วก็จะต่อกับสวิตช์ VP นะครับ ว่ามีวิธีการต่อยังไงนะครับ สิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมก็คือนี่นะฮะ บอร์ดวงจร soft start นะฮะ ผมจะให้ทั้งวงจรการต่อใช้งาน และก็หน้าที่ของตัวบอร์ด soft start และทดสอบการต่อใช้งานจริงนะครับ ซึ่งตัวบอร์ดเขาเนี่ยหลักใหญ่ๆของเขาที่นำมาใช้งานก็คือรีเลย์นะครับ ซึ่งจะ control ด้วยสวิตช์นะครับ บอร์ดนี้จะใช้สวิตช์ได้ 2 ตัวนะฮะก็คือสวิตช์ VIP 16 มิลนะครับ และก็สวิตช์โยก on off ก็ได้นะฮะนี่เขาจะมีช่องให้ใส่นะฮะ และก็ตัวรีเลย์เนี่ยตัดต่อเนี่ย เวลาเราเปิดปิดเนี่ย ตัววงจรเนี่ยจะไปสั่งงานให้รีเลย์ตัดต่อนะครับ เขาก็จะมีจุดขาต่อใช้งานนะฮะนี่นะครับ ไฟ Input นะครับ ไฟ Input แล้วก็ไฟออกไปใช้งานนะครับ ไฟ Output นะฮะนี่นะฮะแล้วก็จุด ground นะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ก็คือพวก IC ภาคจ่ายไฟนะครับไดโอด capacitor filter นะครับ แล้วก็เป็นตัว VR เกือกม้าปรับการหน่วงเวลานะฮะ แล้วก็เป็นบอร์ด IC buck converter นะครับ เพราะว่าเขาจะมีชุดไฟเลี้ยงเนี่ยไปหาตัวไฟมะรุมนะฮะที่ใช้ประดับตู้นะครับ นี่นะฮะก็คือไฟ 12 โวลต์ออกจากจุดนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ LED นะฮะ ตัวนี้ก็จะต่อเป็น LED โชว์ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว thermistor นะฮะ สีเขียวนะฮะ จะเป็นตัวป้องกันไฟเกินนะฮะ PTC นะครับ เวลาเราใส่สวิตช์เนี่ยเราจะใส่ด้านล่างนะฮะ นี่นะครับ เราจะนำสวิตช์มาเข้าด้านล่างนะฮะ ซึ่งเขาจะบอกขาอยู่นะครับ เราก็ใส่ไปตามขาที่เขาระบุนะครับ อย่างเช่นขานี้นะฮะคือขา C แล้วก็เสียบแบบนี้เลยนะครับนะฮะ และสวิตช์โยกเราก็ใส่ในจุดนี้เลยนะครับ เลือกใช้เอานะฮะทั้ง2สวิตช์นะครับ แต่คลิปนี้จะแนะนำการต่อสวิตช์ VIP นะครับ การต่อใช้งานเนี่ยสำหรับไฟบวกลบเนี่ยผมจะต่อ ผ่านขาของตัวรีเลย์เลยนะฮะ เพราะว่าเราจะ ทำให้ จุดต่อไฟบวกลบเนี่ยให้กระแสนิ่งๆนะฮะ ไม่ต้องมาผ่านตัวลายวงจรตรงนี้นะฮะ บัดกรีจากจุดนี้เลยนะครับ ก็ตามที่คู่มือเขาแนะนำมาจากร้านผู้ผลิตนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูวงจรการต่อสายใช้งานกันนะครับ วงจรเริ่มต้นที่แหล่งจ่ายที่เป็นแบตเตอรี่ สายดำแดงออกจากตัวแบตไปเข้ากับแจ็ค DC ชาร์จ ออกจากแจ็ค DC ชาร์จสายสีแดงคือสายขั้วบวกของแบตต่อออกจากขั้วบวกของแจ็ค DC มาเข้ากับบอร์ด soft start ขารีเลย์ตามรูปนะครับ ออกจากขารีเลย์มาเข้า step up ที่ขั้วบวก input ของ step up converter สายสีดำจากแจ็ค DC ชาร์จต่อมาเข้ากับจุด ground ของตัวบอร์ด soft start แล้วจ้ำออกมาหาขา Input ของบอร์ด Step Up คือ Input ลบบอร์ด Boost Converter จะทำการเพิ่มไฟจากแบตเพิ่มขึ้นเป็น 36 โวลต์ DC ต่อมาเข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK HT213G บอร์ด Soft Start จะทำหน้าที่ตัดต่อไฟบวกจากแบตผ่านรีเลย์มาเข้า Input Boost Converter ซึ่งกระแสในจุดนี้จะสูงมาก ถ้าเกิดว่าเราใช้สวิตช์ VIP 5 ขาตัดต่อไฟบวกโดยตรงจากแบตจะทำให้กระแสไหลได้ไม่เต็มที่ และจะทำให้สวิตช์เสียเร็ว นี่คือหน้าที่ของสวิตช์ soft start นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะเน้นการต่อสายเดินสายตามวงจรที่แนะนำนะฮะเพื่อทำความเข้าใจในการเดินสายระหว่างอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ในการต่อใช้งานนะฮะ บอร์ด boost converter 1,200 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้แบต 21 โวลต์นะครับในการต่อใช้งาน และแอมป์จิ๋วในคลิปนี้นะฮะผมจะใช้บอร์ด HT213G นะฮะและก็บอร์ด soft start พร้อมสวิตช์ VIP 5 ขา 16 มิลนะฮะ ลำโพง sub ผมใช้ 6.5 นิ้วไว้คู่ของแพทินัมนะครับ บอร์ด boost ผมจะปรับไฟขึ้นเป็น 36 โวลต์นะฮะ บอร์ดนี้จะใช้ไฟได้สูงสุดที่ 36 โวลต์ DC ครับ ครับขั้นตอนแรกนะฮะผมจะประกอบสวิตช์ VIP 5 ขานะครับเข้ากับตัวบอร์ด soft start ก่อนนะฮะ ซึ่งบอร์ด soft start เนี่ยผมจะใส่สวิตช์ด้านหลังของตัวบอร์ดนะฮะ เพราะว่าเวลาเรานำไปใช้งานเนี่ย เราก็จะใช้งานแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะติดเพลทนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา ใส่ทางนี้นะครับสำหรับตัวบอร์ดเขาจะสกรีนตำแหน่งขาไว้อยู่แล้วนะฮะ เราก็ใส่ขาของตัวสวิตช์เนี่ยใส่ลงไปตามที่เขาระบุนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นขา C นะครับ นี่นะฮะด้านล่างนะครับเป็นขา C แล้วก็ใส่เข้ากับขา C ของตัวบอร์ดนะครับ นี่นะฮะ ใส่ลงไปนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ถ้าต่อใช้งานจริงเราต้องยึดสวิตช์ติดเพจก่อนนะฮะ แล้วค่อยทำการบัดกรี นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการบัดกรีตัวสวิตช์ VIP 5 ขา 16 มิล เข้ากับบอร์ด soft start นะฮะ ต่อไปมาทำการต่อสายนะครับ ครับหลังจากที่ทำการต่อสวิตช์เข้ากับตัวบอร์ดแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเชื่อมระหว่างแบตมาหาตัวบอร์ดนะครับ ก็ตามวงจรเลยนะฮะก็คือ ตัวนี้ผมใช้แบต 21 โวลต์นะครับ ก็สายเส้นหนึ่งนะฮะ จากตัวแบตนะครับก็จะ ขนานออกมาหาแจ็ค DC ชาร์จนะครับ และก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะต่อมาขนานกันออกมาจุดเดียวกันนะฮะกับตัวแจ็คชาร์จนำสายขั้วลบนะครับของแบตนะฮะมาเข้าขั้วลบ หรือว่า ground ของตัว บอร์ดนะครับคือจุดนี้นะฮะ สำหรับขั้วบวกนะฮะสายสีแดงนะครับที่ออกจากแบตจะต่อมาเข้าที่ขารีเลย์นะฮะ ซึ่งในบอร์ดเขาจะระบุอยู่นะฮะว่าให้เข้าในตำแหน่ง in นะฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะต่อเข้ากับจุดนี้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะฮะ ก็จะทำให้การไหลของกระแสไฟเนี่ย ถือว่าดีกว่าต่อเข้าในจุดของตัวบอร์ดที่เขียนว่า input นะครับ เข้าแล้วก็ออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีแค่2ขานะฮะ จุดนี้เป็นจุด contact ของรีเลย์นะครับ ทำการตัดต่อนะฮะผมจะเริ่มเติมตะกั่วในลายวงจรในตำแหน่ง ground ก่อนนะฮะ ซึ่งสายสีดำเนี่ยกับสายสีน้ำเงินเนี่ยก็คือขั้วลบที่ออกมาจากแบตนะฮะจะจ้ำกันนะครับ เสร็จแล้วนะฮะได้แล้วนะครับสำหรับตำแหน่ง ground แล้วก็จะเติมตะกั่วในตำแหน่งแบต in นะครับ แล้วก็จะต่อสายสีแดงจากแบตมาเข้าในตำแหน่งนี้นะฮะ นี่นะฮะ ต่อในตำแหน่งแบต in นะครับ จุดนี้ก็คือจุดไฟบวก main ผ่านนะฮะ ต่อไปก็เติมตะกั่วในตำแหน่ง บวก output หรือว่าแบต output นะฮะ ตัวนี้ก็จะต่อไปเข้ากับบอร์ด boost converter นะฮะ นี่นะฮะจุดนี้จะต่อไปเข้าบอร์ด boost converter นะครับสายสีน้ำตาลเนี่ยผมให้เป็นขั้วบวก แบตเอานะครับที่ออกจากบอร์ด soft start นะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะ ขั้วลบของแบตแล้วก็ ground นะครับต่อจ้ำกันนะฮะ ทำการต่อสายบอร์ด boost converter นะฮะบวก input ลบ input นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะ test ให้ดูก่อนนะฮะว่าที่เราต่อไปเนี่ยต่อจากแบตมาหาตัวบอร์ดเนี่ย ตัวสวิตช์เนี่ยจะทำงานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลอง on ดูนะครับ นี่นะฮะสวิตช์ทำงานแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะมีการหน่วงเวลาอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะรีเลย์จึงจะตัดต่อนะครับนี่นะฮะ ปึ๊บนะครับปิดก็ปิดเลยนะฮะเปิดก็จะมีช่วงหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับวงจรสวิตช์ก็ใช้งานได้นะฮะ เดี๋ยวมาวัดไฟ output ดูนะครับ ครับเดี๋ยวทำการวัดไฟให้ดูนะครับ ในจุดนี้นะฮะเราวัดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ไฟ input นะครับ 20.25 นะฮะนี่นะครับ ไฟ input ของตัวบอร์ด boost converter นะฮะ 20.2324 นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ไฟ output นะครับที่ผมจูนไว้แล้วนะฮะมาดูกันนะครับ 36.37 นะฮะ นี่นะครับคือ วงจรทำงานได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ นำไปต่อเข้ากับตัวบอร์ด แอมป์จิ๋วได้นะฮะนี่นะครับต่อวงจรเสร็จแล้วนะฮะ เริ่มต้นจากแบตเตอรี่ 21 โวลต์นะฮะก็ขนานมาหาแจ็ค DC ชาร์จนะครับแล้วก็ สายบวกนะครับมาเข้ากับตัวสวิตช์ซอฟสตาร์ทนะฮะที่ input ของตัวรีเลย์นะฮะนี่นะฮะขานี้นะครับ แล้วก็ออกขานี้นะฮะมาเข้าตัวบอร์ด boost converter นะครับ ส่วนขา ground ที่ออก ขาขั้วลบที่ออกจากแบตนะฮะมาหาบอร์ดซอฟสตาร์ทนะครับ นี่นะครับแล้วก็สาย เส้นหนึ่งนะฮะก็จะจ้ำออกมานะครับมาเข้ากับตัว input V in นะครับของบอร์ด boost converter นะครับนี่นะฮะแล้วก็ออกจาก boost converter ก็มาหาตัว แอมป์จิ๋วนะครับนี่นะฮะผมยังไม่ได้ป้อนไฟนะครับ แล้วก็นี่ก็คือชุดลำโพงที่ทำการทดสอบนะฮะเดี๋ยวมาทำการต่อเชื่อมต่อแล้วก็ทดสอบเปิดเพลงดูนะครับผมจะป้อนไฟเลยนะฮะ ทำการ on สวิตช์นะครับ ติดแล้วนะครับ แล้วก็ on สวิตช์ แอมป์จิ๋วนะฮะ นี่ครับพัดลมหมุนแล้วนะฮะ นี่นะครับ ไฟแสดงผลติดนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวมาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เปิดเพลงนะฮะ
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be two hearts running wild. Do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. We're gonna be two hearts running wild.
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อใช้งานสวิตช์ BP 5 ขา เข้ากับบอร์ด soft start นะฮะเพื่อที่จะใช้กับแอมป์จิ๋วที่มีกำลังวัตต์สูงๆและก็กินกระแสสูงๆนะครับเราก็สามารถที่จะต่อตามแนวทางที่ผมแนะนำได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปต่อตามวงจรที่ผมขึ้นให้ดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบในคลิปนะฮะผมก็จะใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะฮะก็สามารถที่จะกดไปเลือกดูได้นะครับยังไงก็ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะฮะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY หรือว่าอยากจะสนับสนุนก็กดที่ปุ่มขอบคุณได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ